นี่ครับ
คุณรู้ได้ยังไงคะว่าฉันชอบกินเค้กสตรอเบอรี่ ที่ไม่มีสตรอเบอรี่
ผมคือสามีในอนาคตของคุณ คุณชอบไม่ชอบอะไร ผมรู้หมด
จะบ้าเหรอ นี่แชมป์ฉันมีอะไรจะบอก เมื่อกี้ ฉันเจอลุงคนหนึ่งด้วย
ผมก็มีอะไรจะบอกคุณเหมือนกัน เออช่างเหอะไว้ข้างหน้าแล้วกัน
นี่ลุงอีกแล้วเหรอ ขอโทษนะคะ แหวนของคุณ ฉันขอดูหน่อยได้ไหมคะ แหวนวงนี้ เหมือนของที่พ่อฉันให้มาเลยอะ
ตอนเราแต่งงานกัน คุณเป็นคนให้ผมมา
คุณเป็นสามีฉัน จากในอนาคตจริงๆเหรอ แล้วในอนาคตชีวิตแต่งงานเราเป็นยังไงกันบ้าง
หลังจากที่เราแต่งงานกันแล้ว พวกเรารักกันมาก บางครั้งก็มีทะเลาะกันบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติของผัวเมีย
แล้วเรา แชมป์คุณกินอะไรมาหรือยัง
กินแล้ว คุณก็หาอะไรกินไปเลยนะ
ช่างเถอะช่างเถอะยังไงพวกเราก็รักกันเขาคงกินข้าวกับหัวหน้ามาแล้วแหละงั้นฉันให้อภัยคุณก็ได้ แชมป์
เดี๋ยวคุณไปรอผมตรงนู้นก่อนนะ จริงๆแล้วอ่ะเรื่องที่ผมอยากจะคุยกับคุณก็คือ เราเลิกกันเถอะ
แต่ ในอนาคตเราแต่งงานกันนะ
อ่ะนี่แหวนที่พ่อของคุณให้ผม มันมีค่ามากเกินไปผมรับไว้ไม่ได้หรอก คุณเอากลับไปเถอะ
แชมป์
อะไรอีก
ไอ้ผู้ชายเฮงซวย
คุณคะ มีลุงคนนึงฝากจดหมายนี้ไว้ให้คุณค่ะ
ที่ผมกลับมาในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะให้คุณในตอนนี้ให้อภัยผม ในสิ่งที่ผมได้ทำผิดพลาดไป แม้ผมจะรู้ว่าจะมาขอให้คุณให้อภัยในตอนนี้มันก็คงสายไปแล้ว แต่ว่าผมจะรอคุณในอนาคตนะ
ขอโทษนะครับ ผมขอนั่งด้วยคนได้ไหม
สวัสดีค่ะ
ผมเอาเค้กสตรอเบอรี่ที่ไม่ใส่สตรอเบอรี่เหมือนเดิมนะครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ